สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลูกหลาน มื้อนี้มีแม่กอพ่อถินฮักอีสานบ้านเฮา สิมาเฮ็ดซุปเนื้อ ใส่ผักรวมต่างๆ นี่สิเว้าให้ฟัง มีต้มเนื้อ นี่งากะฆ่าแล้ว คั่วแล้วงัวนี่ ให้สาวจอยเพิ่นตำให้ซะตัวนี้ เอาพ่อใหญ่ไปตักปลาออกไว้
ตำได้บ่บัดนี้
กินตำโลด นี่ก็มีใบมะม่วง ผักติ้ว ใบมะกอก ข้าวใส่ก็ได้คือกัน หอมรวม มีเส้น นี่เนื้อเฮาต้มสุกแล้ว เอาบาดสิมาหั่น
ปลาดุก
ปลาดุกนาเฮา
ปลาดุกนาต้มป่น
โอ้ เอาสิหั่นเด้อบาดนี้
เอาหม้อลง
กระจาดบ่มีบ่นอพ่อใหญ่มาใส่อันนี้ ก็มาขาวก็ได้ งุ้มอยู่เทิงได้ไหม ตัวแดงก็ได้ โอ้ย ทัพพีก็ได้ อยู่ไฮ่อยู่นาเป็นจังซี่ล่ะลูกหลาน <coughs> เนาะ มาก็ไล่แมงวันให้ป้าก็บ่ได้ย้อน มาไล่แมงวันให้ป้านี่ไว้ได้บ่
โอ้ย
โอ้ย
มันน่ะ
ใส่ถ้วยไว้ให้ป้า มาสิหั่นใส่นี่บาดนี้ เริ่มแล้วเด้อ เฮ็ดแล้วเด้อ โอ้ย ไล่แมงวันนี่พ่อใหญ่ แขกบ่ให้รับเชิญ นี่สิหั่น หากินนำไฮ่นำนาเฮาก็จังซี่ล่ะ มาไล่แมงวันเถินพ่อเอ้ย จักหน่อยลูกหลานก็ว่าคือกินสกปรกแต่เท่านั้น นี่ โอ้ย น่าจะมาคือสิ เดี๋ยวป้าหั่นแล้วป้าสิแกะปลาให้ นี่ เฮ็ดกินแซ่บๆ นำไฮ่นำนาเฮา บ่ได้ซื้อได้นี่ ซื้อแต่เนื้อเท่านั้นล่ะกับงา ปีหน้างาก็สิบ่ได้ซื้อแล้ว มีก็สิหว่านสิปลูกเอาเอง
ปลูกเป็นไร่โลด
เป็นไร่คือสิได้อยู่ ปลูกเป็นสวนตัว
เออ ก็
โอ้ย แต่ละ บ่ได้จัดสากจัดหยังดอก ซอยโคโลคิรีโลด เอาใบอันนี้ใส่นำก่อน แซ่บคือกันเด้ มันส้มๆ คือผักติ้วนี่ ใบมะกอก บ่แม่นว่ากินได้แต่กับลาบเลย ใส่ซุปก็ใส่ได้คือกัน โอ้ย ห่วย เตือน <laughs> ไม่หยังล่ะ เสียงนกบ่ มา ใส่หลายๆ
ส้ม
มันสิโพด ใส่ทุกวันเนี่ย
ซุปแบบบ้านเฮา
โอ้ คือใบอีบ่ขาดแต่ตัวนี้ บ่ขาด
จอยมันเคยกินแต่ซุปแบบในเมืองบ่จัก ต้มซุปต้มหยังหั่นนะ
บาดนี้ตัวนี้
ผักอีหยัง
ใบสัง
ใบสังสิกินกับ
โอ้ย
ใบสังกินกับซุปกับแกงหน่อไม้ ซุปหน่อไม้ แซ่บเบิด
ซุปเนี่ย เนี่ยเศษซื้อมื้อเช้านี่เอามาต้ม เป็นไรแมงวันให้ได้ปรุงเลยหั่น เอาหัวหอมใส่ลงก่อน ยำบ่
บักม่วงสุกพี่น้องเอ้ย แมงวันหลาย
ยำถืกมันก็หอมดอกตัวหัวหอมแดงนี่
ยามเดือน 5 เดือน 6 ตกกา บักม่วงสุก บักม่วงเหิม แมงวันหลาย
ซอยมันลกปกเปกเนี่ย เฮาก็เฮ็ดแนวชีวิตจริงข้อยก็จั่งซี้ มีดีมีแฮงลูกหลาน พ้อกันกับแม่กอพ่อถิน ฮักอีสานบ้านเฮา พ้อแต่สิ่งดีๆ เด้อ อะไรเนี่ย มาเส้นมาหนูจอย หั่นซะก่อนเส้นก็ได้ คันบ่หั่นสิกินผู้เดียวเลยนี่ คือสีผ้ายามขึ้นแต่ปากเลยนี่ โอ้ คือหลายฉบับนี่ บ่ทันพอ บ่ทันครบเครื่อง คือมาคือเต็มกะละมังล่ะ
จักสิ โอ้
เบิ่งสิแกะปลาให้ซะจอยตำซะก่อนค่ะ ฟ้าวถือไว้สากนั่น
ปลาดุก
ปลาดุกหน้าเนี่ยเนาะ ตีตึกมา
โอ้ย
เปื่อยเลย คันบ่เอาปานนี้ก็บ่แซ่บ ตั้งขางมันออกก่อน ขีบ
โอ้ ขาง เป็นตาแซ่บพะโล้
มีกางได้นี่
เนี่ย มันทุ่มมันจังจะเหนือได้หั่น เฮ้ย แต่แซ่บมันซอยจอย
สาวจอยหัวใจยังว่างอยู่บ่ มีแฟนน่ะบ่ บอกคนนี้ติล่ะ
บ่
อันหาผู้บ่าวมาบ่ค้านตัว
บ่ค่ะ
มีผู้สนใจ สาวจอยสิสนใจขึ้นตอบอยู่บ่ มีผู้มักสิมักตอบอยู่บ่
มักตอบ
โอ้
สาวจอยกับลูกหลาน ฮักอีสานบ้านเฮา ทีมงาน
ตาม
ผู้มันยังเหลืออยู่
ของฮักอีสานบ้านเฮา
ตามได้บัดนี้
ยังมาอยากใส่ตาใส่ โอ้ เนื้อ ส่วนประกอบสำคัญทุกอันเลย
เนื้อเจ้าเนื้อบัดนี้
โอ้ย เอากันมีแต่ความม่วนซื่นนี่
มื้อนี้พ่อถินเป็นมือไล่แมงวัน
โอ้ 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 ไล่ให้แน่นี่
เฮ็ดง่ายแท้
ว้าย คือว่าจั่งซั้นเนาะ
ซุปเนี่ยมันน่าสิเฮ็ดยากที่สุด
ก็ไปเตรียมเครื่องข้าวต้มไปแล้วเว้ย ถ้าสิมาตั้งแต่ตอนซื้อเนื้อมันก็บ่ได้เห็นแล้วง่ายแล้ว
แนวเสิร์ฟบ้านเฮา
ใส่พี่น้องมันได้จานมันได้มาขาย
จอยใส่บ่ ให้คนอื่นใส่อยู่
บ่เฮ็ดยากตัว ถ้าเขาเจ้าเฮ็ดขายก็จั่งบ่แซ่บปานใด
ซุปนี่ส่วนมากบ่มีไผเฮ็ดขายปานใดดอก ยุ่งยากหลายขั้นตอน การเตรียมพร้อมวัตถุดิบมันก็หลาย
งาเพิ่นที่ยังน้อยอยู่ ก็บ่คิดว่ามันสิหลายปานนี้
ยังก็
งากะดำมันผู้ขัวเอา
ก็จอยว่ามันผู้ขัวงา
ฮะ
โอ้ย อีสานบ้านเฮาหาแต่ของจั่งซี้ล่ะ มาเฮ็ดให้เบิ่ง ซุปเนื้อใส่มะเขือ นี่ว่า นี่เอ็นเด้นี่ เอ็นงัว
โอ้ย เขีย
ตำจอยตำตำ
อย่าลูกได้โต มานั่งถอนกัน สักลังกา
โอ้ย คนนี้เพิ่นว่าเล่นตลก
ไอ้ดินข่อยสิเก็บกูว่าลูก เจ้าจอยจะอย่าลูกเด้อ
เจ้าจอยหามลูก
คนไล่กันมากก็หามลูกเจ้าให้เจ้าไปแล่น อีกคนก็ใส่คักๆ หล้นอย่างแสบ โอ้ แดงจึ่งครึ่งเว้ย ในวันนี้ซะจอย เอาก้านอันนี้ที่มันจะยาวอะไร มากินน้ำก่อน หิวน้ำ ประหยัด
อ้าว โอ้ย
โอ้ย เอาน้ำต้มป่นนี่ เอาน้ำปลาแดกใส่นี่ ต้มปลา แล้วเราก็เอาน้ำปลาแดกใส่ เป็นน้ำซุป น้ำใส่นี่ เครื่องปรุง
ตายเลย
สร้างมัน เฮาบ่ได้กินดอก ซ้อมโลด โอ้ ป่นปลา
เป็นตาแซ่บ
เทมาอีกอะ เอาไปเทพุ่น น้ำปลาแดกมา ความแซ่บบ่อยากบรรยาย ง่า โอ้ย ง่าน้อยโพดอะแล้ว ก็สิแซ่บคือเก่าหั่นล่ะวะ โอ้ เอาซับอ่างใหม่นะ มันน้อยโพดพ่อใหญ่ ซับอ่างแด่ๆ อยู่เทิงนั่นเฮ้ย ปิดไว้นี่ละ ซับอ่างแด่ๆ นั่นเห็นบ่อยู่เทิง มัดไว้นำจอย แม่นบ่ ตัวแด่ๆ แนวนี่เหยียดนี่ อยู่โต๊ะนี่ โอ้ย ขึ้นจะแสบแท้พุ้น ครกใหญ่ตีในบ้านแนวเรื่องสิดีหลาย อยู่เทิงโต๊ะนั่น โต๊ะทั้งหลัง อ้าว ตำป่นแล้วล่ะ เครื่องปรุงก็เอาลงเบิดละ บาดสิเทป่นลงใส่ ถ้ามีครกใหญ่ๆ บ่ได้เอามาแต่บ้าน ถ้าเอาครกน้อยเราก็ต้องตักเอาแค่จังซี่ไว้ เอาบ่ใหญ่บาดเอาไปไว้เซิงแมงวันม่นเฮาหลาย คนให้เข้ากันบาด โอ้ย คือมันจะแซ่บแต่ลูกหลาน โอ้นะ ซุปเนื้อ ซุปเนื้อเศษ ใส่ป่นปลาดุก
ใส่ผักติ้ว
ผักติ้ว ใบมะกอก ใบม่วงอ่อน หอมรวม หัวหอมแดงนั่น หัวแดง หอมแดงนะ อุ้ย เส้นก็ใส่ลวกใส่พร้อมเส้นแกงนั่นนี่แหละ วุ้นเส้นนั่นเอามาลวก อุ้ย เด้อ เด้อลูกหลานเด้อ มาเดี๋ยวนี้ก็ทันอยู่ได้นี่ อยู่หน้าแม่ก่อนนี่ กดไลค์กดติดตามกดให้แน่ กดแชร์ให้แน่เด้อ เป็นกำลังใจให้แน่ กดติดตามให้แม่กอ พ่อพ่อถินก็สิเห็นไปดนๆ นานๆ ตลอด ในหัวใจลูกหลานน่ะ เฮ็ดเผ็ดต่อไผบ่เผ็ดก็จั่งเอาพริกป่นใส่ ชิมเบิ่งเบิ่ง
ชิม
นี่ซ้อนเบิ่ง เบิ่งเขาบ่ให้มาวาง ก็คือเก่าเขาสิตักให้ ชิมเด้อว่ามันกิน
พอ ให้หลายเลยสิ
จักดี
เพิ่นว่าสิมันบวช
ลูกหลานเฮ็ดแล้วล่ะ มา มา มา
พี่น้องลูกหลานเอ้ย พ่อใหญ่แม่ใหญ่
โอ้ย แบบแซ่บ
บ่เฮ็ดเผ็ดได้นี่ ไผบ่พอใจกันความเผ็ดก็เทใส่ อ้าว
ซุปแบบโบราณโบราณเฮา
มันใบหมากตัง ใบตังอ่อน
พ่อแต่แม่เฮาจะกินใส่อัน ใส่หอยก็ได้ ใส่หนัง แซ่บแนวนี้ละ
แม่จูให้เว้าน้ำลายถอเบิ่งแกหิวข้าว น้องก็เฮ็ดบ่งามนี่แหละ
งามมาก
เฮ็ดงามนี่เป็นหยังสิได้เมียเฒ่าแล้ว คนลงกันไม่วันตอนรักษาความสะอาด มาจอย
อุ้ย แซ่บ แซ่บ
เห็น อยู่กับป้ามีแต่ความเสียบความม่วน ไอ้จ้อยสดเอา
ลางคนว่าบ่มีผักกับบอกโอ้ยผักมันเขาใส่กันแล้วเขาแห้งละ
เอิ้นกินน่ะแล่นใส่เอิ้นใส่น่ะแล่นหนีเนาะมันจังแม่น ใบหมักสัง เพิ่มลง
แซ่บพี่น้องแซ่บมากมาก
เอาสิว่าสีสันคือบ่ดีหมักพริกมันเผ็ดแต่บ่จักไผอันนี้
ยุคคำใหญ่ๆจ้อย
คันโคกตำมันสินวลกว่านี้ เฮาคนเอา
กิน
เอาพ่อแม่พี่น้องลูกหลาน กินแล้วก็แซ่บแซ่บ หือ ไม่เศร้าง่ายสมบอก โอ้ยจักแล้วอายเหนียว แซ่บแม่นบ่เฮ็ดให้จำก็เว้ย มันสิบ่ทันเจ้าจอย
เอากินเบิดบ่หันเหลือน้ำ
แบบว่าเลย น้องสีก็สำรวจไปแน่ล่ะ กินข้าวนี่แน่ผู้ว่าจังมัก เห็นบ่ป้า ย่างไปใจผู้บ่าวเราว้าก็ขาดตะพึดตะพึด เขาหยาน
ผู้หาก็เสียดายสูบจ่อย
แซ่บก็แซ่บพอโลพะงาน เบิ่งนี่ติผู้กิน เคยจอนเคยจ่อยๆก็อ้วนเนาะ
มาแม่มากิน มา
คือจังเห็นอยู่ในเฟซในไลน์พี่น้องมันดูหัวไฟแต่งงานคือเวิร์นมาก่อนเนี่ย ก็ถือจังติดตามกันจักกระกระเรื่อง มาแต่งงานกินต้อยคือเบิร์นกันเนาะ
เขาย่านเปลืองซอยไว้บ่เอิ้น
ลูกพ่อใหญ่ทอดน่ะนะลูกแม่ตำน่ะนะ
เขาย่านไม่พอไปตูด
ตูดก็ตูด
ซอย20 บาท
ยายพรบ่
ซอย20 บาท ตูดจนจงขาด
นัวก็พอดีเนาะเผ็ดก็พอดี
แซ่บ พอดี
ใบหมักสัง หอม